คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชียก็ได้รับ สายด่วนเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่บุญหลายสายป่าโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากปล่อยเลขสามตัว ค่ะ หางเดียวค่ะท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นน้ำเชียก็ปล่อยคลิปปู่ไปแล้วปู่เพิ่นให้สามแปดข้างบนอ่าห้าสองสองห้าข้างล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่น้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่ ส่งตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยในเด้อค่ะจังได้งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อค่ะไปรับชมไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับผม
ค่ะฮ้อนบ่ปู่
ว่ามัน มันตรงกับทั้งความฝันทั้งนิมิตทั้งหยังมันมันครบเบิดนะ
มันครบหมดค่ะ ให้ได้เฮในเด้อปู่
ท่านบ่บอกเอฟ ซีของน้ำเจ้าเนี่ยก็เลยว่า มันหลายเกียรติโพด
ค่ะ
แต่เคยได้ยินมาต่างเอาดินเอาหยังเอาลงมาลงผาป่าแล้วก็มาตั้งศาลา
ค่ะ
เลยว่า เรียกก็แน่ มันถือแล้วที่ปล่อยไปล่ะ
ค่ะปู่
อืม มันใจครับมื้อนี้แห้งมันใจแห้ง
ค่ะ มั่นใจแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่ว่า ให้เข้าเด้อปู่งวดนี่สาธุค่ะปู่
บ่พลาดเฮ็ดจังไดก็บ่พลาดแต่เริ่มต้นจากถึกยิ่งมาจากมื้อคุณมาจนมื้อนี้
อืมค่ะ บ่
จะเลขตัวเดียวเนี่ยล่ะ
ค่ะ เลขตัวเดียวปู่มาย้ำ
ขอน้ำหลวงพ่อใหญ่นี่หลวงพ่อใหญ่ เพิ่นยิ้มเนี่ยหลวงพ่อใหญ่มื้อน่ะ
อืม
ออกจากวัดมามื้อนี้แล้วมาจะออกมาวังสี่โมงนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้ขอเลขเพิ่นออกมาเนี่ย
อืม
เพิ่นให้เลขมา ตรงหมดถึงสามตัวเลยที่แรกจะบอกน้ำเจ้าไว้ว่าเลข
ค่ะ
หกสามแปดแต่เริ่มต้นพอนะ
อืมตอน
แต่ว่าบ่ให้บ่บ่บอกแล้วก็เลยว่าแค่สามแปด
ค่ะ
แล้ววันนี้เพิ่นให้เพิ่นให้วังกี่โมง
ค่ะ
เลขนี่มันถือว่าละ
ค่ะ
เลขตัวสามแปดแปดสามเนี่ย
อืมก่อนหน้านั้นเราปล่อยไปสามแปดแปดสามบนเนาะปู่เนาะ
ไปเออมันเป็นเลขบนนั่นแหละ
ค่ะห้าสองสองห้าปล่อยข้างล่างค่ะ
แม่น
ค่ะ มื้อนี้ปู่
อธิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ว่าออกจากพื้นที่มองนี้ไป
ค่ะ
เลขเนี่ยคันมันจะเป็นหกสามแปดหลวงพ่อใหญ่อยู่นี่เนาะพระใหญ่เด้พระอยู่นี่พระใหญ่
ค่ะ ค่ะปู่
ว่าจะติดกำแพงนี่ให้เพิ่น
อ
ตอืนนั้นว่านี่อยู่อุโบสถ
ม ค่ะ
ว่าเงินสี่แสนแต่ว่าบ่ใส่บัญชีบ่หยังดอกก็เลยว่าพอแล้วมันเจ็บปวดถึงคนด่าหลายเดี๋ยวที่บ่ศีลบ่ธรรม
<laughs>
อืมเลยว่ากันในรอบนี้เพราะว่าสามงวดถึงเจ็ดงวด
ค่ะ
คันมันเป็นไปได้บ่พลาดจักงวด
สาธุค่ะปู่ ค่ะ
เลขในเพิ่นให้มานี่เพิ่นให้หกแปดสาม
โอ้หกแปดสามค่ะ
แม่น
ตัดบ่ปู่
ความในตั้งใจแต่ที่เพิ่นที่ขอเพิ่นที่แรกนี่ขอหกสามแปดเด้
โอ้ ขอหกสามแปด
อืมเพิ่นมาให้หกแปดสามให้ตรงๆด้วยกัน
อืม
ตัวเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่ากระตัดกระตัดสามแปดที่เก่า
ค่ะ
เหมือนใจว่ามันเป็นเลขใหญ่
มั่นใจเป็นเลขใหญ่เนาะปู่
มันบ่เป็นเลขล่างเด้มันสิบ่เป็นล่างดอกก็หลวงพ่อใหญ่สูงเด้หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่
เป็นให้ถุงที่ว่าไปถุงพระนั่นแหละถุงพระใหญ่
ล่างเฮายังปกติบ่ค่ะปู่
ไป ปกตินิ่งมาก
อืม
นิ่งมากแต่ว่าเลขเนี่ยว่าเลขถือแล้วเฮ็ดจังไดก็ถือ
เฮ็ดจั่งใดก็ถูก
คันว่านี่เออว่านี่นอนมาโลดไป
<laughs>
อืม
ค่ะ
นอนมาโลดว่านี่เขาปาดมาแล้วล่ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จังไดก็บ่ดีดอก
ค่ะ
เรียคักปานนั้นคันบ่บอกก็ย้าน เอฟ ซี เสียใจทางของเก่ามาเชียร์นี่
ค่ะ เที่ยมันถูกเนาะปู่เนาะ
ผู้นี่แก้มือให้ใหม่เลยว่าแก้มือให้ไป
ค่ะ
อืมก็บ่ต้องคอมเมนต์อีหยังมาเด้อเพราะมันโอ้ยเดี๋ยวผู้นี่ ทำจิตทำใจเนี่ยเพราะว่าทำวัดสวดมนต์เดี๋ยวมันจะบ่แม่นคือเก่าไหม
อืมค่ะอย่าไปอ่านปู่
ย่านมันเป็นตัวนี้
อัน
บ่
น้ำเชี่ยกะ
โอ้สิบเจ็ดล้านคนพุ่นแหมติดตามแหมที่ให้เฮ็ดจังได๋ก็ท่าน
<laughs> เจ็ดล้านคน
ตายเด้ เออ สิบเจ็ดล้านคนพุ่นแหมเฮ็ดจังไดผู้ใดเขาสิเว้าจังได
สา ธุ เจ็ดล้านคน
โอ้ย บ่เคยเห็นว่ามันหลายปานนี้จักเที่ย
ค่ะ
งวดนี้มั่นใจ เลข ถูหลวงพ่อใหญ่ที่ถุงน้ำให้เพิ่นแล้วนี่ความแต่ว่าครั้งแรกก็บอกแล้วว่า
ค่ะ
บ่อยากบอกว่าสามตัวดอกแต่ที่แรกน่ะเลยบอกว่าสามแปด
อืมค่ะ
หกสามแปด แต่ว่าบัดนี้เพิ่นให้หกแปดสาม
กลับกันค่ะแปด
กลับกันแค่ตัวเดียว
ค่ะ
เลยมีความมั่นใจเลยเที่ยวบอกก็ไม่แช่ไว้ก่อน
ค่ะ
อืมว่ามั่นใจ งวดนี้
มั่นใจเต็มร้อย <laughs>
แม่น แล้วก็ออกพร้อม
แล้วก็ออกความ
บ่ต้องไปคิดว่าที่ออกว่าเจ็ดสามเจ็ดหยังบ่ต้องไปคิดหยังหลายเดี๋ยวถือว่าบ่ประมาทดอก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหยังคือจังว่าบ่จังกัน มีมีคนประมาท ปูมาแล้วเด้
ค่ะปู่
บ่ออกดอกเจ็ดสองสองเจ็ดบ่ออกอย่าไปฟ้าวบ่เพราะว่าเฮาเป็นผู้หมุน
อ๋องวดที่นั่นเนาะปู่
แม่น
ค่ะ
แต่พุ่นละ ก็เลยบ่กล้าเว้าหลาย
อืมงวดพุ่นปู่ไปกองฉลากเลขออก
แม่น
เจ็ดสองอะค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดค่ะ
ที่จริงกันคนบ่อนพระบ่บ่บ่โจมตีบ่หยังพวก อาจารย์นี่หรือว่า ผู้นี่ ที่ไปต่ออยู่เด้อ
ค่ะ
โอ้ยจะคอมเมนต์จะบ่หยังเนาะคนถึงว่าสิบเจ็ดล้านคนจักสิ ตอบจักสิเฮ็ดจังได๋เอาที่หมอโทรศัพท์เลย
เออบ่เป็นหยังปู่อย่าไปอ่านปู่
มันมันยุ่งใจแต่ว่างวดนี้มั่นใจ
ค่ะ มั่นใจค่ะ
อืม คันที่ตัดตัดแค่แปดสามตัวเดียว อยากได้บนล่างก็ซื้อเอา
ปู่หั่งค่ะพี่น้องเพิ่นตัดสามตัวปู่ก็หกสามหกแปดแปดสาม ก็สิได้อยู่เนาะปู่
บ่กันหกสามนี่บ่มา
อืม
ให้ให้ตัดเลยแต่ว่าหกให้อยู่เป็นหลักร้อย
ให้ตัดอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ว่ามันบ่มาให้เอาหกไปไว้หลักร้อยค่ะ
ทำได้รางวัลที่หนึ่งนี่แห้งเตะ
เฮงสิเฮเลยเนาะปู่
โอ้หาคนทุกข์ยากอยู่แต่ว่านี่ให้บอกว่าทางยึดที่ก้าวมาเชียให้มั่นใจว่า
ค่ะ
พระธุดงค์ตุลาชัยปาเนี่ย บ่ได้ เรี่ยไรบ่ได้หยังทางนั่นแต่ว่านี่
<laughs>
เตะบอกด้วยความจริงใจ
ค่ะ
แล้วก็จะคอมเมนต์ด่าหลวงปู่หลายหลวงปู่นี่โอ้คิดยากเด้อ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเป็นบ้าเป็นประสาทเด็ก
เออแต่น้ำเชี่ยก็เป็นจั่งซั้นล่ะปู่วันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้กำลังใจน้ำเชี่ยก็เลย เศร้าคิดแน่หรอค่ะปู่
มั่นใจครับ เลยต้องโทรบอกว่า
แปดสามสามแปด
เออต้องปล่อยให้เต็มเต็ม
ค่ะ
ห้าสองก็ยังคือเก่า
ห้าสองก็ยังคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมลาง
นี่ ให้ไว้ อืมให้ไว้คิดเอาเด็กตัวเดียวเนี่ย
เอาปู่ เอาปู่บานน้ำเชี่ยกะสิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อค่ะปู่บานนี่
ครับ
ค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อปู่น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
ครับเจริญพร
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นโทรมาย้ำเลขสามตัวเด้อค่ะอ่าเพิ่มมาปู่เพิ่นขอไว้สามแปดค่ะแต่ว่ามื้อนี้ อ่า ปู่เฒ่าที่เพิ่นว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมในความฝันปู่ เพิ่นเพิ่นให้มาหกเป็นหลักร้อยแปดเป็นหลักสิบ ค่ะปู่หลายอยากได้สามแปดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้สามตัวหางเดียวเด้อค่ะก็คือหกแปดสามค่ะแปดสามสามแปดปู่เพิ่นมักหลายค่ะกลับให้เพิ่นแน่เด้อค่ะอ่าบางเที่ยน้ำเชี่ยก็ย่านมันแล่นลงลางหรือว่า อยู่บน กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขมันบ่แม่นเลขคำนวณค่ะ อ่าเลขอ่า ฝันค่ะท่านผู้ชมเลขภูมิเจ้าที่ค่ะล่างก็ยังตัวเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมคือห้าสองค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ